สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ ที่เรื่องเล่าจะค่อยๆ พาใจของเราเดินช้าลงและอ่อนโยนขึ้น ในค่ำคืนนี้ ผมมีเรื่องเล่าห้าเรื่อง ไม่ใช่เรื่องของความน่ากลัว ไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมที่รุนแรง แต่เป็นเรื่องของความดีเล็กๆ ที่หลายคนอาจเคยทำแล้วลืมมันไปแล้ว บางครั้ง การช่วยใครสักคนโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน การอดทนในวันที่ลำบาก หรือการให้อภัยทั้งที่ใจยังเจ็บ สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่ในโลกของเหตุและผล ไม่มีอะไรหายไปไหนเลย คืนนี้เราจะค่อยๆฟังเรื่องราวของผู้คนธรรมดา ที่เคยทำความดี โดยไม่รู้ว่าวันหนึ่ง ความดีนั้นจะย้อนกลับมาหาเขา ในรูปแบบที่อบอุ่น อ่อนโยน และเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ลองปล่อยใจให้สบาย หายใจช้าๆ แล้วฟังไปพร้อมกันนะครับ เพราะบางที เรื่องเล่าคืนนี้อาจทำให้เราเชื่ออีกครั้งว่า ความดีไม่เคยสูญเปล่า
podcast กรรมดี แสงเล็กๆที่กลับมาหาเราเสมอ บทที่หนึ่ง รอยยิ้มข้างเตาถ่าน
ชายคนนั้นชื่อว่าลุงประสิทธิ์ ลุงไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต เป็นเพียงพ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่หน้าปากซอยเล็กๆ ในย่านชุมชนเก่า สวัสดีครับ คืนนี้อยากชวนคุณค่อยๆวางเรื่องราวหนักๆของวันลงก่อน และปล่อยให้ใจได้พัก ไปกับเรื่องเล่าของชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่เคยคิดว่าความดีเล็กๆของเขาจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ชายคนนั้นชื่อว่าลุงประสิทธิ์ ลุงไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต เป็นเพียงพ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่หน้าปากซอยเล็กๆ ในย่านชุมชนเก่า ทุกเช้าตีสี่ ลุงจะตื่นขึ้นมาจุดเตาถ่าน ควันสีขาวบางๆลอยสู่ท้องฟ้ายามมืด กลิ่นหอมของหมูหมักซอสหวานเค็ม ค่อยๆ คลุ้งไปตามลม คนในซอยรู้กันดี ว่าหมูปิ้งของลุงอร่อย แต่สิ่งที่ทำให้ลูกค้าติดใจยิ่งกว่า คือรอยยิ้มของลุง รอยยิ้มที่ไม่เร่งรีบ ไม่เคยหงุดหงิด แม้บางวันจะฝนตก แม้บางวันขายไม่ดี แม้บางวันตัวเองจะปวดหลังแทบยืนไม่ไหว มีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ชื่อว่านัทที่มาซื้อหมูปิ้งกับลุงทุกเช้า นัทมักจะใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ รองเท้านักเรียนพื้นสึก บางวันก็ยืนลังเลอยู่นาน เหมือนกำลังนับเงินในกระเป๋า ลุงสังเกตเห็น แต่ไม่เคยถามตรงๆ วันหนึ่ง นัทควักเงินออกมาได้ไม่พอ ขาดอีกห้าบาท เด็กชายหน้าเสีย รีบพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไรครับลุง ผมไม่เอาก็ได้ ลุงยิน หยิบหมูปิ้งสองม้าใส่ถุง ยื่นให้ เอาไปเถอะลูก เดี๋ยวค่อยเอามาให้วันหลัง หรือไม่ต้องเอามาก็ได้ โตไปเลี้ยงตัวเองให้ดีๆก็พอ เด็กชายยกมือไหว้ สายตาเป็นประกาย ก่อนจะวิ่งไปขึ้นรถสองแถว เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งกับหลายคน บางคนลืมจ่าย บางคนไม่มีเงิน บางคนตกงาน ลุงไม่เคยจด ไม่เคยทวง และไม่เคยพูดถึงมันอีก เพราะในใจลุงคิดแค่ว่า ของกินไม่กี่บาท ถ้ามันช่วยให้ใครสักคนอิ่ม ก็คุ้มแล้ว ลุงไม่รู้เลยว่า ทุกการให้เล็กๆเหล่านั้นกำลังค่อยๆสะสมเป็นแสงอยู่ที่ไหนสักแห่ง หลายปีผ่านไป ชุมชนเริ่มเปลี่ยน ร้านสะดวกซื้อเปิด รถเข็นใหม่ๆมาแทนที่ ยอดขายของลุงค่อยๆลดลง วันหนึ่ง ลุงเริ่มรู้สึกแน่นอก หายใจไม่อิ่ม แต่ยังฝืนยืนปิ้งหมูต่อ จนกระทั่ง ภาพตรงหน้าค่อยๆมืดลง เสียงสุดท้ายที่ลุงได้ยิน คือเสียงคนตะโกนว่า ลุงเป็นลม แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป ลุงตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในห้องสีขาว กลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆลอยอยู่ในอากาศ เขานอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล หัวใจเต้นช้าๆ มีสายน้ำเกลือห้อยอยู่ข้างเตียง ลุงพยายามขยับตัว ก็เจ็บแปลบไปทั้งอก เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้ๆ ฟื้นแล้วครับคุณลุง ไม่ต้องตกใจนะครับ ชายหนุ่มในเสื้อกาวสีขาวยืนอยู่ข้างเตียง หน้าตาอบอุ่น สายตาอ่อนโยน ผมหมอนัทครับ ลุงงงเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆมองหน้าเขาอีกครั้ง ดวงตาคู่นั้น คุ้นเหลือเกิน หมอยิ้ม ผมเคยกินหมูปิ้งลุงทุกเช้าตอนผมยังเรียนประถมครับ วันที่ผมไม่มีเงิน ลุงให้ผมกินฟรีบ่อยมาก ลุงนิ่ง เหมือนเวลาหยุดเดิน เด็กนักเรียนรองเท้าขาดคนนั้น วันนี้กลายเป็นหมอ หมอนัดพูดต่อเบาๆ ถ้าวันนั้นผมไม่ได้กินอิ่ม ผมคงไม่มีแรงไปเรียน ถ้าผมไม่ได้ไปเรียน ผมคงไม่ได้มายืนตรงนี้ วันนี้ผมขอดูแลลุงบ้างนะครับ น้ำตาค่อยๆซึมออกจากหางตาของชายชรา บางครั้ง กรรมดีไม่ได้กลับมาทันที แต่มันไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอเวลา ที่จะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่เราเองก็คาดไม่ถึง คืนนี้ ถ้าคุณเคยยื่นมือช่วยใคร แม้เพียงเล็กน้อยนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันสูญเปล่าเลยนะครับ เพราะแสงเล็กๆที่คุณจุดไว้ อาจกำลังส่องทางกลับมาหาคุณอยู่เงียบๆ ที่ปลายทางของชีวิตก็ได้
podcast กรรมดี แสงเล็กๆที่กลับมาหาเราเสมอ บทที่สอง ร่มคันเดียวในวันที่ไม่มีใคร คืนแบบนี้ บางคนอาจกำลังรู้สึกว่า ชีวิตช่างว่างเปล่าเหลือเกิน เหมือนยืนกลางฝนโดยไม่มีที่หลบ เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มต้นในวันแบบนั้น เธอชื่อว่า มินตรา มินตราเคยมีชีวิตธรรมดา ทำงานบริษัทเล็กๆ มีแฟน มีเพื่อน มีแผนจะเก็บเงินซื้อบ้าน แต่บางครั้งชีวิตก็เปลี่ยนโดยไม่ทันให้เราตั้งตัว บริษัทปิดตัวกระทันหัน แฟนบอกเลิกในเดือนเดียวกัน เงินเก็บค่อยๆร่อยหรอ เหมือนน้ำในแก้วที่ถูกจิบออกทีละน้อย วันหนึ่ง หลังจากไปสมัครงานมาทั้งวัน แต่ไม่ได้รับคำตอบจากที่ไหนเลย มินตราเดินออกจากตึกสูง ฟ้าครึ้ม ลมแรง ไม่นานฝนก็ตกลงมาอย่างไม่ปราณี ผู้คนวิ่งหาที่หลบ แท็กซี่ถูกเรียกจนหมด เธอยืนอยู่หน้าป้ายรถเมล์ถือร่มเก่าๆคันหนึ่ง ที่โครงเริ่มงอ เสื้อผ้าเปียกไปครึ่งตัว รองเท้าอุ้มน้ำ หัวใจหนักอึ้ง ในตอนนั้นเอง เธอเห็นหญิงชราคนหนึ่ง ยืนกอดถุงพลาสติกใบเล็ก ไม่มีร่ม ไม่มีที่หลบ ฝนซัดใส่หลังคาค่อมๆนั้นอย่างแรง จนตัวสั่น มินตรามอง แล้วใจเธอก็รู้สึกบางอย่าง ทั้งที่วันนี้เธอเองก็แย่ ทั้งที่เธอเองก็แทบไม่เหลือใคร เธอกลับเดินเข้าไปหา คุณยายคะ มากับหนูไหมคะ เดี๋ยวร่มเปียกไปด้วยกัน หญิงชรามองเธอ สายตาอ่อนล้า แต่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ทั้งสองยืนเบียดกันใต้ร่มเล็กๆ ไหล่ชนไหล่ เดินช้าๆไปยังศาลาใกล้ๆ ระหว่างทาง หญิงชราพูดเบาๆ ยายไม่มีลูกหลานแล้วจ้ะ วันนี้ออกมาซื้อยา แต่ฝนดันตกก่อน มินตรายิ้มจาง แม้ใจตัวเองยังหงัก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฝนก็หยุด คำพูดธรรมดา แต่ในคืนนั้นมันคือความอบอุ่นเพียงอย่างเดียวที่ทั้งสองมีให้กัน พอถึงศาลา มินตรานั่งเป็นเพื่อนยายจนฝนซา ก่อนจะแยกกัน หญิงชราจับมือเธอเบาๆ ขอบใจนะลูก ขอให้ชีวิตหนูเจอแต่คนใจดีแบบหนูบ้าง มินตรายิ้ม ไหว้ แล้วเดินจากมา เธอไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์นี้สำคัญอะไร เพราะพอกลับถึงห้องเช่าเล็กๆ ความเงียบก็กลับมาท่วมใจอีกครั้ง คืนนั้น เธอนั่งมองเพดาน คิดถึงอนาคตที่มองไม่เห็น แต่ลึกๆ ใจเธอกลับไม่หนักเท่าเดิม เหมือนการได้ช่วยใครทำให้ความทุกข์ของตัวเองเบาบางลงอย่างประหลาด สองสัปดาห์ต่อมา โทรศัพท์ของมินตราดังขึ้น เป็นบริษัทหนึ่งที่เธอเคยสมัครงาน เรียกไปสัมภาษณ์ด่วน ออฟฟิศนั้นเป็นคลินิกเล็ก รับสมัครเจ้าหน้าที่ประสานงาน เธอเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรง แต่ทันทีที่เงยหน้าขึ้น เธอก็ต้องชะงัก หญิงชราที่นั่งอยู่หลังโต๊ะ คือคนที่เธอเคยกางร่มให้ในวันฝนตก หญิงชรายิ้มกว้าง ยายเป็นเจ้าของคลินิกนี้จ้ะ วันนั้นยายตั้งใจจะมาดูสาขาใหม่ แต่ฝนดันตกเสียก่อน มินตรานิ่งงัน เหมือนโลกหมุนช้าลง ยายจำหนูได้ทันที คนที่ยอมเปียกไปครึ่งตัวเพื่อคนแก่แปลกหน้า ยายคิดว่า คนแบบนี้แหละ ที่คลินิกควรมี มินตราได้งานในวันนั้น ไม่ใช่เพราะเส้นสาย ไม่ใช่เพราะโชคบังเอิญ แต่เพราะความเมตตาเล็กๆ ในวันที่เธอเองก็แทบยืนไม่ไหว หลายเดือนผ่านไป ชีวิตเธอเริ่มมั่นคง มีเงินส่งให้พ่อแม่ มีเพื่อนร่วมงานที่อบอุ่น คืนหนึ่ง ขณะปิดไฟเตรียมนอน เธอนึกถึงวันฝนตกวันนั้น แล้วก็เข้าใจบางอย่าง บางครั้ง กรรมดีไม่ใช่การให้ตอนเรามีมาก แต่มันคือการให้ตอนเราเองก็เจ็บ แต่ยังเลือกที่จะไม่ทำให้โลกเย็นชาลงไปอีก คืนนี้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว ลองมองรอบๆตัวดูนะครับ บางทีการยื่นมือให้ใครสักคน อาจเป็นแสงเล็กๆ ที่กำลังรอจะย้อนกลับมาหาคุณ ในวันที่คุณต้องการมันที่สุด
podcast กรรมดี แสงเล็กๆที่กลับมาหาเราเสมอ บทที่สาม จดหมายที่ไม่เคยถูกเปิด ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบุรุษไปรษณีย์คนหนึ่งชื่อพี่ชาญ พี่ชาญเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดมาก ทำงานไปรษณีย์มากว่า ยี่สิบ ปี ปั่นมอเตอร์ไซค์ส่งจดหมายทุกวัน ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออกหรือรถจะติดแค่ไหน เขามีหลักอย่างหนึ่งในชีวิตที่ยึดถือมาตลอด จดหมายของใครก็คือชีวิตของคนนั้น หน้าที่เราคือส่ง ไม่ใช่รู้ หลายคนเคยแซวเวลาถือซองหนาๆจากต่างประเทศ เฮ้ยพี่ เปิดดูหน่อยดิ เผื่อมีเงิน พี่ชาญก็หัวเราะ ของไม่ใช่ของเรา อ่านไปก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นหรอก เขาส่งจดหมายด้วยความเคารพ เหมือนส่งความหวัง ส่งข่าวดี ส่งคำขอโทษ ส่งความคิดถึงจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง เขาไม่เคยคิดว่างานของตัวเองสำคัญอะไรนัก แค่รู้สึกว่าทำให้ดีที่สุดก็พอ วันหนึ่ง มีซองจดหมายเก่าๆ ไม่มีสแตมป์ต่างประเทศ เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ส่งถึงบ้านหลังหนึ่งในซอยลึก บ้านหลังนั้นดูเงียบ รั้วเป็นสนิม หน้าต่างปิดสนิท พี่ชาญเคาะประตู ไม่มีเสียงตอบ เขามองชื่อผู้รับอีกครั้ง ชื่อเดียวกับคุณตาคนหนึ่งที่เขาเคยส่งบำนาญให้ทุกเดือน แต่พักหลังไม่เห็นออกมารับ เพื่อนบ้านบอกเบาๆ ตาคนนั้นเข้าโรงพยาบาลไปหลายเดือนแล้วลูก ไม่มีญาติด้วย พี่ชาญมองซองจดหมายในมือ ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ตามหน้าที่เขาสามารถตีกลับได้ แต่เขากลับเลือกขับรถไปโรงพยาบาลรัฐที่ใกล้ที่สุด ใช้เวลาพักกลางวันเดินหาชื่อผู้ป่วย จนในที่สุด เขาเจอคุณตานอนอยู่บนเตียง ร่างผอม สายตาอ่อนล้า มีจดหมายมาถึงลุงครับ มือสั่นๆรับซองไป น้ำตาค่อยๆไหล จากลูกสาวที่ไม่ได้คุยกันมาสิบปี คุณตาเปิดอ่านแล้วร้องไห้เงียบๆ ในจดหมายนั้น ลูกสาวเขียนขอโทษ บอกว่าอยากกลับมาเยี่ยม อยากเริ่มต้นใหม่ คุณตาจับมือพิชานแน่น ขอบใจมากนะ ถ้าจดหมายนี้ไม่ถึงมือฉัน ฉันคงตายไปโดยไม่ทันได้ยกโทษให้ลูก พี่ชาญยิ้ม พนมมือไหว้ แล้วกลับไปทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะสำหรับเขา มันก็แค่ทำหน้าที่ให้ถึงที่สุด หลายปีผ่านไป พี่ชาญเริ่มมีปัญหาสายตา หมอบอกว่าเป็นต้อกระจกต้องผ่าตัด แต่ค่าใช้จ่ายสูง เกินเงินเก็บที่เขามี เขานั่งอยู่หน้าบ้านมองถนนพร่ามัว คิดในใจว่า ถ้ามองไม่เห็นแล้วจะส่งจดหมายยังไง
วันหนึ่ง มีรถเก๋งคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้าน หญิงวัยกลางคนลงมาพร้อมชายหนุ่ม เธอถือซองเอกสารเดินเข้ามา ยิ้มทั้งน้ำตา ลุงจำหนูได้ไหมคะ หนูเป็นลูกของคุณตาที่ลุงเคยเอาจดหมายไปให้ที่โรงพยาบาล พี่ชานนิ่ง หญิงคนนั้นพูดต่อ วันนั้นคือวันที่ครอบครัวหนูได้คืนดีกัน หนูทันกลับมาเจอพ่อครั้งสุดท้าย ก่อนท่านจะเสียไม่กี่เดือนหลังจากนั้น เธอยื่นซองให้ นี่เป็นเงินค่าผ่าตัดตาของลุงค่ะ หนูกับสามีตั้งใจมา เพื่อตอบแทนคนที่ส่งโอกาสสุดท้ายให้ครอบครัวเรา พี่ชาญพูดไม่ออก มือสั่น ในชีวิตที่เขาคิดว่า แค่ส่งจดหมาย แท้จริงแล้ว เขากำลังส่งโอกาส ส่งการให้อภัย ส่งความรัก โดยที่ตัวเองไม่เคยรู้เลย หลังผ่าตัด สายตาเขากลับมาชัดเจนอีกครั้ง วันที่กลับมาขี่รถส่งจดหมายวันแรก ลมพัดเย็น แดดอ่อน เขายิ้มกับตัวเองเบาๆ บางครั้ง กรรมดีไม่ได้มาในรูปแบบเงินทอง แต่มาในรูปของการได้ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป คืนนี้ ถ้าคุณกำลังทำสิ่งเล็กๆ อย่างซื่อสัตย์แม้ไม่มีใครเห็นเลย อย่าคิดว่ามันไร้ค่าเลยนะครับ เพราะวันหนึ่ง ชีวิตอาจส่งจดหมายตอบกลับมาหาคุณ ในเวลาที่คุณต้องการมันที่สุด
แสงเล็กๆที่กลับมาหาเราเสมอ บทที่สี่ ต้นไม้ข้างทาง ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมถนนสายเก่า มีชายคนหนึ่งชื่อว่า ลุงมนัส ลุงเป็นคนธรรมดา ทำงานรับจ้างทั่วไป ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีชื่อเสียง บ้านไม้เล็กๆ อยู่ท้ายหมู่บ้าน สิ่งหนึ่งที่คนทั้งหมู่บ้านเห็นจนชินตาคือ ทุกเย็นหลังเลิกงาน ลุงมนัสจะถือจอบกับถังน้ำ เดินไปตามถนนดินแดง แล้วค่อยๆ ปลูกต้นไม้เล็กๆ ทีละต้น บางวันเป็นต้นหูกวาง บางวันเป็นต้นมะฮอกกานี บางวันก็แค่ต้นมะม่วงที่เพาะจากเม็ดกินแล้ว เด็กๆเคยถาม ลุงปลูกไปทำไม ลุงก็ไม่ได้อยู่ถึงตอนมันโตหรอก ลุงหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกลูก แค่มีใครสักคนได้เดินใต้ร่มมันในวันร้อนๆก็พอแล้ว ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีใครจ้าง ไม่มีเงินตอบแทน มีแต่ความรู้สึกเรียบง่ายในใจลุงว่า โลกมันร้อนขึ้นทุกปี ถ้ามีต้นไม้เพิ่มขึ้นสักต้นก็น่าจะดีขึ้นบ้าง หลายปีผ่านไป ต้นไม้เล็กๆ เริ่มสูง ให้ร่มเงา ให้เสียงใบไม้ไหวตามลม ผู้คนเริ่มมาจอดรถหลบแดดใต้ต้นไม้ นักเรียนปั่นจักรยานผ่านอย่างร่มเย็น คนแก่เดินออกกำลังกายตอนเย็นโดยไม่ร้อนเหมือนเมื่อก่อน แต่แทบไม่มีใครรู้ว่า ต้นไม้เหล่านี้มีมือของลุงมนัสเป็นคนปลูก จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่ ลมแรง ฝนหนัก บ้านไม้ของลุงมนัสซึ่งเก่าอยู่แล้ว พังเสียหายหนัก หลังคาเปิด ฝาผนังเอียง ลุงยืนมองบ้านตัวเอง น้ำฝนหยดลงพื้นดินด้วยใจนิ่ง ๆ เขาไม่ได้โวยวาย ไม่ได้โทษฟ้า แค่คิดว่า คงต้องค่อยๆซ่อมไป แต่วันรุ่งขึ้น มีรถกระบะหลายคันขับเข้ามาในหมู่บ้าน คนหนุ่มสาวในชุดเสื้อช่าง พร้อมไม้ กระเบื้อง สังกะสี หัวหน้าทีมเดินมาหาลุง ลุงมนัสใช่ไหมครับ พวกผมมาจากกลุ่มอาสาสมัครปลูกป่าในอำเภอ ลุงงง ชายหนุ่มยิ้ม หลายปีก่อน พวกผมเคยมาดูพื้นที่แถวนี้ เห็นต้นไม้เรียงยาวสองข้างทาง ชาวบ้านบอกว่าลุงเป็นคนปลูก พวกผมเอาเรื่องลุงไปเล่าในกลุ่มว่า มีคนปลูกต้นไม้ให้คนอื่นโดยไม่หวังอะไรเลย เขาชี้ไปที่รถ วันนี้ถึงเวลาที่พวกผมอยากปลูกอะไรคืนให้ลุงบ้าง ตลอดสัปดาห์นั้น คนทั้งหมู่บ้านช่วยกันซ่อมบ้านให้ลุงมนัส มีคนบริจาคของ มีคนเอาข้าวมาให้ มีเด็กๆมาช่วยยกไม้ บ้านไม้เก่ากลายเป็นบ้านที่แข็งแรงขึ้น อบอุ่นขึ้น และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เย็นวันหนึ่ง หลังทุกอย่างเสร็จ ลุงมนัสนั่งมองถนนสายเดิม ต้นไม้ที่เขาเคยปลูก โอนเอ็นไหวตามลมเย็น เขายิ้มเบาๆ ตลอดชีวิต เขาคิดแค่ว่า ปลูกต้นไม้ให้คนอื่นได้ร่มเงา แต่วันนี้ ต้นไม้เหล่านั้นกลับกลายเป็นร่มเงาให้ชีวิตเขาเอง คืนนี้ ถ้าคุณกำลังทำความดีเงียบๆ โดยไม่มีใครเห็น อย่าเพิ่งท้อเลยนะครับ เพราะความดีบางอย่างต้องใช้เวลาเติบโต แต่เมื่อมันโตเต็มที่แล้ว มันจะให้ร่มเงาในวันที่ชีวิตคุณร้อนที่สุดพอดี กรรมดี แสงเล็กๆที่กลับมาหาเราเสมอ บทที่ห้า คนที่คิดว่าตัวเองไร้ค่า ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายชื่อเอก เอกเป็นคนเงียบๆ ทำงานขับรถส่งของ รายได้พอประทังชีวิต ไม่มีครอบครัว ไม่มีใครรออยู่ที่บ้าน บางครั้งเขารู้สึกว่าชีวิตตัวเองก็เหมือนคนผ่านทางที่ไม่มีใครจดจำ เช้าทำงาน เย็นกลับห้องเช่า กินข้าวคนเดียว นอนคนเดียว บางคืนเขามองเพดานห้องแล้วคิดว่า ถ้าพรุ่งนี้เราไม่อยู่แล้ว คงไม่มีใครรู้สึกอะไรหรอก ความคิดนั้นไม่ได้ทำให้เขาอยากตาย แต่มันทำให้เขารู้สึก ว่างเปล่า วันหนึ่ง ระหว่างขับรถส่งของช่วงเย็น ฝนตกหนัก ถนนลื่น การจราจรติดยาว ข้างทางมีรถมอเตอร์ไซค์ล้ม หญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ คนเริ่มมุงดู แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยจริงจัง เอกจอดรถทันที วิ่งฝ่าฝนไป เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ แค่รู้สึกว่า ถ้าเป็นเรา เราก็คงอยากให้ใครช่วย เขาใช้เสื้อกันฝนรองศีรษะเธอ โทรเรียกรถพยาบาล ยืนตากฝนคอยโบกรถไม่ให้ทับเธอ ตอนรถพยาบาลมาถึง เจ้าหน้าที่ถาม ญาติผู้ป่วยหรือเปล่าครับ เอกส่ายหน้า แค่คนผ่านทางครับ แล้วเขาก็กลับขึ้นรถ ขับส่งของต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สองสัปดาห์ผ่านไป ชีวิตเขาก็เหมือนเดิม งานเดิม ห้องเช่าเดิม ความรู้สึกเดิมๆ จนวันหนึ่งมีสายโทรเข้า ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงอ่อนโยน ใช่คุณเอกไหมคะ หนูคือคนที่คุณช่วยไว้วันที่รถล้ม เอกนิ่งไป เธอเล่าว่าวันนั้นเธอเสียเลือดมาก ถ้าไม่มีคนช่วยประคองศีรษะและกันรถ อาจจะไม่รอด หนูอยากขอบคุณมากๆค่ะ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณช่วยทั้งชีวิตหนูไว้ เอกยืนเงียบ มือสั่นนิดๆ เธอพูดต่อ วันนั้นหนูกำลังท้อกับชีวิตมาก คิดว่าตัวเองไม่มีค่า แต่พอมีคนแปลกหน้าวิ่งฝ่าฝนมาช่วย หนูรู้เลยว่าชีวิตคนเรายังมีความหมายต่อกันได้ คำพูดนั้นเหมือนใครเปิดหน้าต่างในใจเอก
คนที่คิดว่าตัวเองไม่มีค่า กลับกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครบางคนอยากมีชีวิตอยู่ต่อ หลังจากวันนั้น เอกไม่ได้กลายเป็นคนร่ำรวย ไม่ได้มีชื่อเสียง แต่เขาเลิกถามตัวเองว่า เรามีค่าไหม เพราะเขารู้แล้วว่า คุณค่าของคนเราไม่ได้วัดจากว่ามีใครรู้จักกี่คน แต่วัดจากว่า เราเคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นบ้างหรือเปล่า หลายเดือนต่อมา เอกเริ่มอาสาช่วยงานกู้ภัยในวันหยุด ไม่ใช่เพราะอยากเป็นคนดีเด่น แต่เพราะเขารู้ความรู้สึกของการคิดว่า ตัวเองไม่มีความหมาย และถ้าการมีอยู่ของเขาตรงนั้น ช่วยให้ใครอีกคนไม่รู้สึกโดดเดี่ยว นั่นก็พอแล้ว คืนนี้ ถ้าคุณเคยคิดว่าตัวเองธรรมดาเกินไป เล็กเกินไป ไม่มีค่า อย่าเพิ่งเชื่อความคิดนั้นนะครับ เพราะบางทีการที่คุณยังอยู่ ยังยิ้มให้ใครสักคน ยังช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ใครบางคนอยากมีชีวิตต่อไปอีกวันหนึ่ง กรรมดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ทำด้วยหัวใจจริง มันจะเดินทางของมันเอง และวันหนึ่ง มันจะกลับมาบอกคุณเบาๆว่า การมีอยู่ของคุณ มีความหมายเสมอ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ ห้าเรื่อง ห้าชีวิต ห้าแสงเล็กๆ ที่พิสูจน์ว่า ความดีอาจไม่ได้ส่งเสียงดัง แต่มันไม่เคยหายไปไหนเลย บางครั้งมันเดินทางช้า บางครั้งมันอ้อมไกล แต่สุดท้ายมันจะย้อนกลับมาในวันที่ใจเราอ่อนล้า ในวันที่เราต้องการมันที่สุด หรือในวันที่เราเกือบลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งเราเคยทำสิ่งดีๆเอาไว้ ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อย กำลังท้อ หรือกำลังสงสัยว่า การเป็นคนดีมันมีความหมายจริงไหม ขอให้เรื่องเล่าทั้งหมดนี้เป็นคำตอบเบาๆในใจคุณนะครับ ไม่มีความดีไหนสูญเปล่า ไม่มีความเมตตาไหนไร้ค่า และไม่มีหัวใจดวงไหนที่สว่างเกินกว่าจะเปลี่ยนชีวิตใครสักคนไม่ได้ ขอบคุณที่ใช้เวลาค่ำคืนนี้อยู่ด้วยกัน ขอให้การพักผ่อนของคุณเต็มไปด้วยความสงบ และให้พรุ่งนี้เป็นอีกวันที่คุณได้เป็นแสงเล็กๆ ให้กับโลกใบนี้อีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่ากรรมดีที่อาจกำลังเดินทางมาหาคุณอยู่เงียบๆ ราตรีสวัสดิ์ครับ หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดไลค์และติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ทุกการสนับสนุนของคุณ คือแสงเล็กๆ ที่ทำให้ช่องนี้ยังคงส่องสว่างต่อไปได้